อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมากดผลถาวรนะครับ แล้วก็จะแจกแจกรหัสนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปกดผลถาวรกดผลถาวรกันเลยนะครับ นี่ผมเติมลงมาแล้ว ผลที่ผมจะกดก็คือ จะเป็นผลน้ำนะครับ ก็ สำหรับคนที่แบบ อยากได้นะครับผมจะเป็นผลน้ำนี่นะครับถาวรเลยเจ็ดสิบห้า Robux นะครับ กดปุ๊บ ครับตอนนี้ผมมีอยู่แปดสิบ Robux นะครับ กดไปเลย ใครสนใจที่จะเติมร้าน Robux ดีๆครับ ก็มาเติมได้นะครับ สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมและขาย ไอ ดี เกมราคาถูกไม่โกงนะครับ ก็ทักแชทรับกลางเฟซโมบายได้เลยครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ หลังใช้บริการเสร็จก็อย่าลืมกดใจปกและบวกหนึ่งให้ด้วยนะครับ นะครับ ผมก็มีน้ำผลน้ำมาแล้วครับ นี่ผลถาวรเลย นะครับ ก็นะครับ ใครอยากได้นะครับ ก็กติกานะครับ ก็คือคอมเมนต์นะครับ ว่าทำไมอยากได้นะครับ ชิงชื่อ Facebook มานะครับ อันนี้ผมจะไม่ อันนี้ผมจะสุ่มแจกนะครับ โอเคครับ ก็อย่าลืมทำตามกติกากันด้วยนะครับ ถ้าสำหรับใครที่อยากได้นะครับ แจกฟรีๆกันเลยนะครับ ผมมีแจกกิจกรรมแบบนี้ทุกเดือนนะครับ ก็สำหรับใครที่ อยากได้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรกันมาก ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็จะมีแจกแจกรหัสทุกเดือนนะครับ ผมก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ด่วนด่วนนะครับสำหรับใครที่กดติดตามช่อง CHEETAH 55 อยู่นะครับ ตอนนี้เรามีเกมมาแจกนะครับ อย่าลืมทำตามกฎด้วยนะครับ